อ้าวคืออะไรครับจอดซ่อม
ฮะ ฮะ
เอ้า ลวดมึงไม่ยิงอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหครับสุดยอดครับช็อตกีฬาเด็ดมันมันมาอีกแล้วครับ
อะไรอ่ะ
ทุบกระจกไปทีนึงครับเมื่อกี้โอ้โหแล้วก็โดดไต่ไต่ข้างไปทีนึงโอ้
อะไรอ่ะ มันจะทำอะไรอ่ะมันจะทำได้อ่ะ
ไม่รู้ว่าจะโชว์อะไรให้ผมดูครับตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรครับยังเหลือฮออยู่ครับฮอที่
เย็ดแม่
หลังบ้านออกวายพีหลังบ้านออก
อุตส่าห์ได้ refight ทีเอาหน่อยครับ เอ็กซ์ดีครับ มันไม่คุ้มเสียนะ
มันวายพีนะเพื่อนระวัง
ไปบวกกันแบบนี้ครับแล้วเอ็กซ์ดีจะโดนมาสักก่อนนะ
ไปรีวายพีได้ไปรี
มีโอกาสได้ refight ก่อนเพื่อนด้วยนะครับสลับ
ไปรีมาโซมาพีหน่อยไปรี
เอ็กซ์ ดี ครับ
ไอ้เจ๊แพ้ต้องการแน่ๆหน่อยขึ้นไปเติมกลาง
โอ้รีซอร์เข้ามาใน fight ก็โดนยิงเหมือนกันครับ
โอ้โห
ไปเติมกลางแน่ๆหน่อยไอ้บูไปรี
ไฟไม่สวยเลยนะว่าวนี่ไม่ใช่ภาพที่ดีเลยนะ
มาช่วยเล่นหลังบ้านหน่อย
สำหรับทางเอ็กซ์
อืม
ดี ครับแต่ว่าลงมาช้าแบบนี้อาจจะได้เปรียบหรือเปล่าครับเพราะว่าลงวงนอกหมดเลยฮะ
แพ้ต้องการแน่ๆไปเติมกลางขึ้น ขึ้นไปอย่าถอยไอ้เค
ครับ
ดูฮะ
อย่าถอยขึ้นไป
แต่วงกลางเนี่ย
ใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไป
เอ็กซ์ดีคือแทบไม่เห็นเลยนะ
โอเคใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไปตรงกลาง
ครับ
เนี่ยมันมันน้อยมากเนี่ยฮะโอ้โหแล้วจินจุ้งเก็บไปหนึ่งศพครับ
ไอ้นี่ใหญ่แรกแรกใหญ่
อุ้ย รีโมเมชั่นไหมครับผม
อ้าวยังไงครับรีซอร์ เอ็กซ์ ดี ตอนนี้เงียบไปแล้วครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะต้องจัดการยังไง
นอนนอนไฟอยู่ฮะ
อย่าดี
นอนคิดอยู่นอนคิด
นอนนอนสั่งนะนอนคิดครับนอนคิด
นอนคิดอยู่ เออเอายังไงดีวะ ออกสิออกละ ต้องกินยาครับอ้าว
ทำศพลึกทำศพลึก
รีซอร์กินยามาแล้วยังไงครับแบบนี้ตีมาแล้ว headshot หนึ่งศพครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ็กดีมา
เก็บ ลักกี้ไปได้ครับ
เอ็กดีมาเอ็กดีมาเอ็กดีมา
สมัยผมเรียนประถมผม
กินยาต่อเลย
เอ็กดีมา
ดูพี่ก่อนไปเรียนตลอดเลยครับ
แบบนี้รีซอร์จะได้ double kill
พี่สร้างความทรงจำให้ผมเยอะมาก ผมเพิ่งจะกลับมาเจอพี่โดยบังเอิญ ขอบคุณนะครับ ลุงมะตูมจาก เอฟ ซี เจ้าขุนทอง
ยังไงครับจินจุ้งตรงนี้ครับพยายาม reset เพื่อนอยู่กระโดดมาเหมือนปืนยิงให้หรือเปล่าตรงนี้ฮะจินจุ้งโดดขึ้นหินทุบแล้วฮะตรงนี้
การส่งกลางไฟการส่งกลางไฟตามมา
โดนยิงไม่ล้มมาตรงนี้ฮะ
ตื่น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 พี่รอดพี่รอดตื่นการส่งกลางไฟโอเคมาเลยหมด
โอ้โหแล้วท่าชุบ
การส่งกลางไฟการส่งกลางไฟการส่งกลางไฟ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับสำหรับจินจุ้งครับ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ครับผม
นี่เลยครับเขาถึงได้เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นนักแข่งของทีมลักกี้ครับสำหรับจินจุ้งสตาร์บอย
โอ้ต้องบอกว่าเสียงอย่างลั่นเลยครับมันก็เอมันก็บอกว่า
อ่าแต่แวดแต่แวดคนดูเขาบอกมาคนนี้แต่แวดแต่แวด
แต่แวดแต่แวดครับผม
เสียงดังแต่แวดครับ
ยัด โอ้ยมาอย่างเงี้ยครับผม
ปืนล่วงการส่งบ้านมัน
โอ้
โอเคโอเคโอเค
นี่ไมออโต้นี่นี่หว่าคนนี้
โอ้ไอเทเววานาบีครับวันนี้ฮะ
เสียงคีย์บอร์ด
ยังยังไม่ชินยังไม่ชิน
เสียงคีย์บอร์ดมาเลย
ครับผม
ยังไม่ชินยังไม่ชินการส่งบ้านมันการส่งบ้านมัน เพื่อเอาฟืนมาเอา
ยังไงครับเทเววานาบี
เพื่อเอาฟืนขวามือเพื่อเอาฟืนขวามือเยอะ การส่งการส่งการส่งบ้านมันการส่งบ้านมันแล้วส่งมีด การส่งบ้านมันการส่ง การส่งบ้านมันการส่งบ้านมัน การส่งบ้านมันการส่งบ้านมัน
โอ้โหก็คือ
ฟังเสียงบัฟ
การส่งบ้าน
มี
ฟัง
มันเพื่อน
เมกะโฟนทั้งคู่เลย
ต้องบอกว่า อ่าใช่ครับต้องบอกว่ายังไงฮะ
เนี่ย เนี่ยฟูจินี่ก็คอไฟเพื่อนตลอดเนี่ยฮะ
ครับผม
เนี่ยถึงบอกมันต้องมีอย่างนี้นะแต่ละทีมเนาะพี่โกเนาะ
ไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนหน่อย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 กลับไปเอาเพื่อนกลับไปเอาเพื่อนดึงเพื่อนด้วย
เนี่ยครับคนไม่ตายไม่ครับเนี่ย เห็นไหมฮะ
ครับผม
ถ้าเพื่อนได้ยินเสียงทีมอยู่เนี่ยก็จะมีกำลังใจหน่อยนะถึงแม้ว่าจะ
ว้าว
น้อยกว่าก็ตาม
แต่สีดำก็ยังไม่หมดนะ
อ้าวแล้วยังไงเสียงฟูจิตอนนี้ดับไปแล้วครับ
เหมือนดับไปแล้วครับว่าว
โอ้
ไหนบ้านเราอยู่ตรงไหน
ไม่รอดครับ
กลับมาไม่หมดโอเคกลับบ้านใหม่มาให้หมดโอเคกลับบ้านใหม่มาให้หมด
เป็นคนคอไฟด้วยนะแต่ว่า ตายอย่างนี้ก็ ครับเพื่อนน่าจะรู้เลยแหละครับว่าไม่น่ารอดครับสำหรับทางด้านของ ฟูจิครับ เนี่ยจะสังเกตเลยนะพี่โกคือคนคอไฟของ LK เนี่ยเขาจะอยู่หลังไฟเลย
ถูกต้องครับผมเข้าใจครับเขาบอกว่าเขาพยายามไม่เพราะเขารู้ว่าอยู่ตรงไหนเสียงเขาถึงครับแต่เขาต้องไม่ตายฮะ
อ่าต้องไม่
ว้าว
เสียดายวะ เสียดายตรงนี้ว่าตอนแรกมันจะมันจะได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยแต่โดนเขาไปกักศพแล้วไม่มีใครมองเห็นเลยนี่แหละและปืนปืนมีปัญหาจริงวะปืนปัญหาที่ปืนจริงๆวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ยังไงเนี่ยปืนมันมีปัญหาจังวะ ทำไมปืนมันมีปัญหาจังวะ XD เนี่ย ดูดิ ไอ้เหี้ยเหมือนเดิม
เวลามันไปเป็นตัว
ไฟได้เร็วกว่านะ
ใช่
เมื่อตบรอบแรกอ่ะไอ้เชี่ยไม่มีปัญญาเฮ้ยใครเรียกมึงไอ้เชี่ย ปืนจับปืนดิ
คนบางคนเรายังไม่รู้เลยเว้ยเชื่อว่าว่ามีมีไอเนี้ยมีพาวอยู่กระลาดอะ <laughs> ไอ้มีกระลาดอยู่พาวอะ มันยังหวาอุ่นกันเรื่องรถอยู่เลยในวออะไอ้เหี้ย
<coughs>
กลัวอะไรไปชนะเอาอะไรไปไหวแล้วครับพี่ มันมันคือจริงๆจริงๆนะกรุ๊ปใหญ่อะไม่ควรเซตหน้าโฮมโปรไป คือควรที่จะแอบแล้วรอรอแบบรอครบจริงๆอะ
ถูกโฮมโปรมันเด่นไป
เซตหน้าโฮมโปรมันจ่งแจ้งไงเขาให้เรารีก็จริงไปเขาคิดว่าเราพร้อมแล้วเขาก็ชนเลยไป
แต่กูไฟมาแก๊งมึงนิ่มสุดละไอ้เหี้ยแก๊งเอ็กเซียว
โอ้โห
ไอ้กาไปฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆ
โอ้โหโอ้โห
มึงดูสิ่งที่มึงพยายามดิ
มึงฟังนะสูตรดาวที่มึงใส่กูตบมาหลายแก๊งแล้วเดี๋ยวพวกมึงกับแก๊งต่อไปไอ้ช่วยเอ็กดี สกิสกินีดาวสกินีดาวเชี่ยเชี่ย สูตรดาวแก๊งไหนมันแข่งบ้างวะไอ้เหี้ยกูตบมาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไฟอย่างโง่ไอ้เหี้ยอย่ามาแข่งเลยพวกมึงอะไฟโง่จัด
มึงดูมึงดูสิ่งที่มึงพยายามมาทั้ง
ไฟนิ่มจัดอะไอ้เหี้ย
เนี่ยแหละสิ่งที่มึงพยายาม
อย่ามาแข่งเลยพวกมึงอะไฟนิ่มจัดอะ
กูพยายามเลยวะซ้อมกูไม่ได้ซ้อมกูยังไม่ได้พยายามที่อะไรเลย
สุดยอด
ไอ้เมเจอร์มันอยู่ไหนวะ
ไอเซนเราเซนเราเราตัวเองมาเราตัวเองมา โอเคเราตัวเองมาเซนเราหน่อย เอาตายแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ฟังไม่เสียเดี๋ยวศพคนละศพ ส้มเลยถือส้มเลย กากไอ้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 สัตว์ทำพี่อะไรเนี่ยพวกไอ้กากไอ้เหี้ยไม่ปากไม่เสียไอ้ควายตะเลย
อืม กูไปกับลูกพี่กูด้วย
กระจอกไอ้คุย
มาเล่นไฟ ลูกพี่ชักนมกับชักว่าวอ่ะมาดิ โอ้ย ในวอลแม่งยังว้าวุ่นกับเรื่องรถเรื่องหาเรื่องเหวอยู่เลยเดี๋ยวผมจักจะไปรับเพื่อนจักจะไฟ มันตัดสินใจไฟกันเลยอ่ะเมื่อกี้ไฟก็คือไฟวะในเมื่อแบบมันเล่นมันเลือกจะไฟกันแล้วอ่ะ เสียดายรอรออีกนิดนึงเนาะคนเราขาดไปตั้งสี่ห้าคนอ่ะเมื่อกี้ เยอะนะปืนปืนอีก
ตะกี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม้อีกอะไรอีกอ่ะ
แต่พี่ตะกี้เขาชื่ออะไรพี่เด่นไหมตะกี้ เสียงเขาเด่นอยู่นะ แล้วก็ชื่อพี่เด่น <laughs> ชื่อพี่เด่น <laughs> ไม่รู้อ่ะ
เออกูคงฟุกจริงๆแหละ
เซ็นแล้วหน่อยเซ็นแล้วหน่อย
<laughs> กูคงฟุกจริงๆแหละกูว่า เฮ้ยเสียดายเฮียซ้อมมาทุกวันกูแพ้ได้ไงวันเนี้ย ซ้อมแต่เช้าตลอดเย็นทุกวันอะ
ทำ